สองสามสี่ห้าสองสามสี่ห้าโอเคมาเช็คเสียงให้พี่หน่อยเสียงพี่ลุงดังไปไหม
ไม่พอดี
เสียงพอดีนะอ่ะโอเค
พี่น้ำดอกหลัง
มาอ่ะอ่ะตบมือให้ตัวเองก่อนหนึ่งสองสามอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเย้ใครคะเนี่ยใครคะเนี่ยรายงานตัวก่อนใครบ้าง
แอนค่ะ
แอนค่ะแอนค่ะ
แก้วค่ะ
แก้วค่ะแก้วขอชื่อจริงหน่อยชื่ออะไรชื่อจริงเรา
ชื่อจันแก้ว
น้องจันแก้วเอออันนี้จันอะไรอ๋อคุณจันแก้ว
คุณจันแก้ว อันนี้จันอังคารค่ะ
อันนี้จันอังคารน้องจันอังคารกับจันแก้วนะคะสวัสดีพี่น้อยหน่อยเร็วสวัสดีพี่น้อยหน่อยสวัสดีพี่น้อยหน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทำไมไหว้สวยขนาดนี้ สงสัยจะขายดีนะคะแม่ค้าไหว้สวยขนาดนี้อ่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าเสียงน้องชัดไหมดังไปแจ้งมาได้นะคะดังไปแจ้งมาได้ขออนุญาตใช้ไมค์นิดนึงพอดีเอ่อตะโกนเยอะเสียงเริ่มไม่เหลือละอ่ะโอเคค่ะวันนี้นะคะคุณลูกค้าขาอยู่กับแผนกอะไรคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังกำลังอันนี้อยู่
แผนกดีพาร์ทค่ะ
ดีพาร์ทค่ะแผนกดีพาร์ทวันนี้จะมาปล่อยอะไรคะ
เราจะมาปล่อยของใหม่
เราจะมาปล่อยของใหม่ของของของสิ่งนั้นคืออะไรคะ
คือรองเท้าค่ะ
รองเท้าเบาจิเบาเบา
เบามาก
รองเท้าเบาจิเบาเบาปล่อยของขายไม่ยังไม่พอวันนี้ปล่อยของพรีเมียมให้ด้วย
ๆใช่ ของใหม่ด้วยลูกค้า
ปล่อยของพรีเมียมให้ด้วยอ่า
มีของแถมด้วยนะคะลูกค้า
วันนี้มีเก้าอี้มาแลกยอดแชร์รอบที่แล้วคุณพี่น้อยไม่อยู่ดูน้องให้จบนะไม่ได้เลย่กระเป๋าผ้าคุณลูกค้าค่ะระหว่างรอคนดูเข้าถ้าคนดูครบห้าสิบน้องจะปล่อยเบาจิสวยๆราคาเริ่มต้นเท่าไหร่น้องแอน
ใช สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะปล่อยในร้อยนี้ในไลฟ์นี้แต่จำกัดหนึ่งท่านหนึ่งคู่พอ
ใช่เซลล์ด้วยนะคะลูกค้า
หนึ่งท่านหนึ่งคู่ กับราคานี้ในไลฟ์นี้หนึ่งท่านหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นขอคนเร็ว
เร็วเร็วด้วย
ใครจะรับตัวไหนก็ F แล้วก็ระบุราคามาเลยแล้วก็นี่เลยจ้ะสำหรับคนดูถ้าขึ้นถึงห้าสิบเมื่อไหร่นะคะ
ใช่
ใครแชร์เยอะสุดรับไปเลยมันคือกล่องใส่ของ
นี่
เก้าอี้
เก้าอี้ไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
มุกค่ะเมื่อกี้มันเป็นมุก
อ๋อเหรอไม่คุณโชว์แบบพี่นึกว่ากล่องเฮ้ยมันได้สองฟังก์ชันหรือเปล่าได้ไหมได้ไหมใส่ของได้ไหม
แต่เขาบอกว่าคือเก้าอี้นะ
อ่ะเขาเขียนว่าเก้าอี้เหรอเออใช่ไหมอ่ะโอเคแต่ว่าเฮ้ยหรือว่ามันเป็นกล่องใส่รองเท้าได้ไหมก็ได้อยู่นะ
ใช่ อ่ะได้ถ้าเราอยากให้เป็นอะไรมันก็เป็น
ได้อยู่ได้อยู่
โอเคนะจ๊ะใครแชร์เยอะสุดจบ Live พิมพ์มาเลยเดี๋ยวเราไปตรวจเนาะอ่า
ได้
ว่าแชร์ให้ทั้งหมดกี่แชร์แล้วก็รับไปเลยเก้าอี้สวยๆแบบนี้ค่ะขอคำเตือนระวังโดนบล็อก <laughs> โอเคอ่ะ
ล่าสุด
ตอนนี้กี่คนดูแล้วยี่สิบแปดคนดูปล่อยไหมปล่อยไหม
ยี่สิบแปดคนดู สามสิบได้ไหมอ่ะ ยี่สิบเก้าแล้ว
สามสิบได้ไหมอ่าอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งคนปล่อยเลยคุณลูกค้าทุกแบบมีแค่คู่เดียวทุกแบบมีแค่คู่เดียวแชร์ให้หน่อยครบสามสิบจะปล่อยเลยเบาจิย้ำว่ารุ่นใหม่ล่าสุดนะจ๊ะรุ่นใหม่ล่าสุด
ยี่สิบเก้าแล้ว ยี่สิบเก้า อีกหนึ่งคนค่ะลูกค้า
อีกอีกห้าคนอีกห้าคนคุณลูกค้าเอาโชว์หน่อยยั่วหน่อยเออลูกค้าแบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยสวยหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านี่
อีกอันหนึ่งนะ อันนี้สีชมพูนะคะ ลูกค้ามองให้มันเป็นสีชมพูนะคะ
อืม เดี๋ยวโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะขอปิดหน้าคนไลฟ์แล้วเราจะโชว์รองเท้าแล้วนะ
โอเคค่ะ
โอเคไหมอ่ะโอเคเดี๋ยวจะซูมรองเท้าใกล้ๆมาระหว่างรอนะ
เดี๋ยวก็คือหัวใจให้ก่อน
อะไรนะ
จะได้หัวใจ
โอเคมาซูมเลยวางเลยเนาะอ่ามามาคู่แรกปล่อยเลยเนาะเราปล่อยไหม
ปล่อยเลยค่ะ ปล่อยเลย
ปล่อยเลยไหนๆก็มาละอ่าปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยก็ตกสิ
ปล่อยเลยค่ะ ถือค่ะถือ
ถือถือถือเอามาคู่แรกซูมใกล้ๆเลยซูมให้ใกล้ๆแบบนี้เลยจ้ะคุณลูกค้าค่ะขออนุญาตกล้องนิดนึงนี่โอเค
ไม่ถูก
อันนี้สีอะไรน้องแอน
อันนี้สีชมพูค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอสาบาน
จริงๆมันคือสีชมพูนะคะ ลูกค้าเขาบอกว่าสีชมพูนะ
เออมันคือสีชมพูนี่ pink pink เป็นชมพูออกแบบ
คะพิง แบบพาสเทล
ชมพูแบบ
ไหม
nude nude เลยอ่ะเออชมพูพาสเทลจากรุ่นนี้เดี๋ยวซูมให้ดูอ่า
อันนี้ทรงเสริมส้นนะคะ ลูกค้า
มีเบอร์อะไรบ้าง
มีเบอร์ตั้งแต่เบอร์สามสิบเจ็ดแล้วก็ถึงสี่สิบเอ็ดนะคะ มีอย่างละหนึ่งคู่หนึ่งไซส์นะคะ ลูกค้า
สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด
ใช่ ถ้าสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด
ขายไปแล้วก็จะไม่มีเลย
อ่าหนึ่งไซส์หนึ่งคู่หมดแล้วก็หมดเลยอะใครสนใจรุ่นนี้รุ่นนี้ออกแบบมาเป็นประมาณแบบส้นแบบเป็นผ้าใบเสริมส้น
ใช่ เสริมส้น ใช่ แต่ว่าไม่หนักนะคะลูกค้า
เป็นผ้าใบเสริมส้นแต่ว่าไม่หนักเอาไปชั่งกิโลโชว์ได้ไหม
ได้ค่ะประมาณสองขีด
<laughs> เบอร์จีลูกค้าหลายๆคนใส่อยู่แล้วนะคะวันนี้มาแบบใหม่รุ่นนี้เป็นย้ำว่าชมพูนูดนะคะข้างในเป็นสีเทานะคะข้างในเป็นตัดสีเทาแบบนี้ชัดพอไหมคุณลูกค้ารุ่นนี้เป็นสายร้อยแบบกลมเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะคุณลูกค้าใครสนใจอ่ะพี่จะนับนะคะถอยหลังนะคะสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้านะคะแล้วเราก็ไปคู่ถัดไปเลยอ่ะ
สี่ คิดว่านับแล้ว
คู่นี้นะคะ <laughs> คู่นี้เอ้าราคาปกติเท่าไหร่จะปล่อยละ
ราคาปกติอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
อีมีปิดด้วยนะ
ปกตินะคะ อันนี้ราคาปกตินะคะ ลูกค้า
ราคาปกติห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้บอกเลยว่าเหลือลดร้อยหนึ่งเลยเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทคู่นี้ก่อนนะคุณลูกค้าอ่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้เราลดนะจ๊ะ ใช่ค่ะ ใช่ ถ้าช้าหมดนี่คืออดเสียดาย
ใครจะรับ ใครจะรับคู่นี้พิมพ์ไซส์มาพร้อมกับราคาเนาะ F สี่เก้าเก้า แล้วก็ไซส์มา F สี่เก้าเก้า slash ไซส์นะคะ
หรือว่าจะเป็นรหัสก็ได้พี่ลง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาเอานี้เลยแล้วลูกค้าแคปหน้าจอมาเลยโอเคอ่ะพร้อมนะ
เอาแบบนี้นะ โอเคค่ะ โอเค
จะไปคู่ถัดไปแล้วอ่ะใครสนใจคู่นี้สิบ
เก้า
แปด
เจ็ด
หก
ห้า สี่
ห้าแล้วเลยสี่
สาม สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง โอเค มาคู่นี้ได้เลย
ไปเลยจ้ะคู่ต่อไปนะจ๊ะยังลังเลอยู่เอาเร็วๆคุณลูกค้าห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลือสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะคะใหม่ๆสดๆเลยจ้าเอาไป
กล่องเลย
ไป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 ต่อ
มาสีนี้เลยค่ะอันนี้
รุ่นนี้ยังไง รุ่นนี้ยังไง
รุ่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าคนละสี อันนี้จะเป็นแบบ
อ๋อ เป็นผ้าใบเสริมส้นเหมือนกัน
อันนี้สี
รุ่นนี้จะเป็นสี
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสี
ดำ อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ นี่อ่ะ อันนี้ดำตัดขาว ย้ำว่ามีเบอร์ละคู่นะคะ มีตั้งแต่เบอร์ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด
นุ่มด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีระบายอากาศตรงนี้ด้วย
มีผ้าตะข่ายระบายอากาศนะคะ แล้วเขาจะมีตรงนี้เป็นแบบหนัง พี ยู ตรงนี้ก็คือกันไม่ให้รองเท้าเสียรูปเนาะอ่า
ใช่
รองเท้าก็จะอยู่ทรงตลอดเวลา ดำตัดบอลนะคะ ตัวพื้นเล่นเป็นโทนสีขาวนะคะ ย้ำว่าเป็นผ้าใบเสริมส้น ราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครจะรับคู่นี้นะคะ พิมพ์มาว่า ซี เอฟ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ slash size มาเลยค่ะ อ่ะ มานับให้พี่หน่อย
โอเค
เราจะไปคู่ถัดไปแล้ว ใครสนใจคู่นี้คู่แรกเป็นสีชมพู คู่นี้เป็นดำตัดขาวเข้มๆ อ่ะ สิบ
เก้า แปด
แปด
เจ็ด หก
ห้า
ห้า
สี่สาม
สี่สาม
สองหนึ่งป่ะ
สองหนึ่ง โอเคมา
ไปต่อค่ะ มา
สีแบบ
คู่ต่อไป เอ๊ะลูกค้าแบบนิ่งมากเลย
หวานหวาน
ลูกค้านิ่งมากเลยเฮ้ย
สีแบบ
ลูกค้าเบาจิรุ่นใหม่นะเนี่ย ลูกค้าแบบ เออ นะจ๊ะ เออ อะ
ลูกค้าต้องรู้คำว่าของของมันต้องมี
ของมันต้องมีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ
ใช่
เอาคู่นี้ สวยสวย
อันนี้แบบน่ารักน่ารักใส่ปุ๊บน่ารักเลย
อ่ะ
ลูกค้าใส่คู่นี้เราจะน่ารักมากเลยนะคะ เพราะว่าสีมันเป็นสีแบบ
อ่ะ
ชมพูตัดขาวแล้วก็มี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่รุ้ง
เฮ้ย
เขาเรียกว่า สกรีนไหมอ่ะ
อ่ะ อะไรคะเนี่ยคุณ
แบบเนี้ย <laughs> แบบนี้
โอเค โอเค อ่ะ รุ่นนี้นะคะ มีสแกนนะคะ โลโก้บาโอจิให้ด้วยนะคะ
เท่ๆ
เท่ๆแบบนี้เลยเฮ้ย
เท่ๆเลย
รุ่นนี้แบบขาวตัดชมพู
ใช่น่ารักพี่รุ้ง
หวานด้วยดูแพงด้วย หวานด้วยดูแพงด้วยนะคะ รุ่นนี้ก็เป็นผ้าใบเสริมส้นเหมือนกัน เสริม เสริมประมาณกี่เซนคะ เสริมประมาณกี่เซน
เอ่อประมาณ สามเซนได้มั้ง
ประมาณสามเซน
สามเซน
อันนี้เป็นของผู้หญิงหมดเลยเนาะ
ของผู้หญิงหมดเลยค่ะ
ของผู้หญิงหมดเลยจ้ะ คู่นี้นะคะ ก็ย้ำว่ามีครบไซส์ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด จำกัดท่านละหนึ่งคู่นะคะ
ใช่
จะซื้อสองคู่ไม่ขายนะคะ เออ ยังไงก็ไม่ขายให้แค่คนละคู่เท่านั้น ปกติ ห้าเก้าเก้า วันนี้ปล่อยที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครจะรับคู่นี้
พี่รุ้งเรามีเรามีโปรโมชั่นด้วยนะ
โปรโมชั่นยังไง
ซื้อข้างซ้ายแถมข้างขวา
อ่ะ มาอีก ขายไม่ได้ น้องแอนบอกวันนี้หนูแถมให้ หนูแถมให้ ถ้ามาซื้อหน้าร้านหนูขายเป็นข้างนะคะเออ
ใช่ค่ะ ถ้าซื้อในไลฟ์สดถ้าซื้อในไลฟ์สดเราจะให้ข้างซ้ายกับข้างขวาไปเลย
จ่ายเป็นข้าง แถมอีกข้างหนึ่งให้เลย โอ้โห
ใช่ค่ะ
โปรโมชั่นนี้ไม่มีใครกล้าแถมนะคะมีน้องแอนคนเดียวนะคะ
ไม่มีนะคะ ไม่มี ถ้ามาหน้าร้านเนี่ยจะได้แค่ข้างซ้ายข้างเดียวไปนะคะ
ใช่ อันนี้แม่ค้าแอนคิดมาแล้ว โปรโมชั่นซื้อข้างแถมข้าง ซื้อข้างแถมข้างในราคา สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะปกติ
แถมกล่องด้วย
ใช่ไหมเอาเอากล่องให้อีกเหรอเป
ใช่ แล้วก็มีกันชื้นให้ในกล่อิงด้วย
ด แล้วสายคุณจะแถมให้ไหมเนี่ย สายร้อย หรือต้องซื้อแยก
แถมแถมแถมก็ได้
แถมด้วยแถมก็ได้นะ
แถม
คุณตอบได้ภูมิใจมากเลยอะสรุปของแถมคุณลูกค้าจะได้อะไรไปบ้าง
เออจะได้ถ้าลูกค้าซื้อข้างซ้ายก็จะได้ข้างขวาถ้าถ้าซื้อข้างขวาก็จะได้ข้างซ้ายค่ะ
โอ้ โอ้ เลือกข้างได้อ๋อแล้วก็เลือกข้างแถมได้
เลือกได้ค่ะแล้วเราก็จะแถมให้ ได้ค่ะ
คู่แถมก็คือต้องราคาเท่ากันด้วยข้างที่แถม
ใช่ค่ะราคาเท่ากันด้วย
อ๋อคุยอะไรกันเนี่ย
นี่นะคะแถมเก้าอี้ด้วยนะ
เอาแถมเก้าอี้ด้วยนะน้องแก้วบอก เออ อ่ะแถมเข้าไป
น่ารักน่ารัก
แถมเข้าไป อ่ะ อ่ะ คู่นี้ค่ะ คุณลูกค้าจะปล่อยแล้วนะจ๊ะสิบวิ
จะไปที่ไปที่ตัวอื่นแล้วนะคะ
สิบวิ นะคะราคา
โอเค
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีตั้งแต่ไซส์ สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบเอ็ด นะคะ F ค่ะ สีอะไรคะเนี่ย สีดำ มีไซส์อะไรบ้าง อ๋อ สีดำ สีดำ อ่า นี่นี่นี่ F ค่ะ เอ๊ะทำไมไม่เข้าเงื่อนไขเลย เราบอกว่าให้พิมพ์ราคาบวกไซส์ เออ คุณ
ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่า
ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่า
ลูกค้าไม่เข้าใจตรงไหน ลูกค้า
คุณมินตาค่ะ คุณมินตา F สีดำนะคะอ่ะระบุมาด้วย
สีดำนะคะ
ระบุไซส์นะคะ
แต่หนูอยากให้คุณมินตราใส่สีชมพูนะคะ
มีลำรองแบบสวมไหม F ค่ะ เย้ สองคนแล้วสองคนแล้ว คุณมินตา คุณอัครยาสุภากาดีนะคะ F ขาวชมพู สี่ร้อยเก้าสิบเก้าทับสามสิบเก้า F ขาวชมพู อ่ะ เก็บไว้ให้ลูกค้าเลย มีคู่เดียวหมดแล้วหมดแล้ว คู่นี้ไม่มีแล้ว
มีมีคู่เดียวเลยค่ะใช่ค่ะ
ไม่มีแล้ว คุณอัครยาคุณได้ใส่รองเท้ารุ่นนี้เบอร์ สามสิบเก้า หนึ่งเดียวในในอะไรดี
หนึ่งเดียวในในล่า
ใน ในอำเภออะไรอำเภอสตึกใช่ไหมห้างเราอยู่โซนไหนวะ
เมืองสิพี่รุ้ง
อำเภอเมือง มีคู่เดียว มีสีแบบมองเห็นจากไกลๆไหมคะ อ๋อ ลูกค้าอยากเลือกทั้งหมดก่อนได้ได้ได้นี่
แอนพี่กุ๊กจริงเหรอแบบที่มองจากไกลๆเหรอคะหนูรู้แล้วว่าเป็นใครเนี่ยใช่พี่กุ๊ก
โอเค โอเค เดี๋ยวให้เลือกอย่างนี้ก่อน โอเค โอเค อันนี้ทั้งหมด อ่ะ เดี๋ยว โอเคไหมคะ คุณอัมพวันค่ะ อ่ะ หนูหนูหนูจดจดออเดอร์หน่อยลูก จดออเดอร์หน่อยลูก เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วหนูจะไลฟ์หาคอมเมนต์ไม่เจอนะ เออ F สีดำ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าทับสามสิบเจ็ด อีกหนึ่งคู่จ้า
เอ๊
สีดำไปแล้ว สีดำไปแล้ว เออ เราไลฟ์ให้จบ เรา เราคาดหวังว่าเราจะได้กี่คู่ไลฟ์นี้
สิบคู่เลย
สิบคู่เลยเหรอ โอ้โห คุณนี่แบบ target คุณชัดเจนมากเลย อ่ะ พอเอ่อพอจะเห็นมุมเห็นวิวไหมจ๊ะ คุณอัมพวันนะคะ โอเค ตอนนี้เราปล่อยไปทั้งหมด สาม คู่แล้วเนาะ อ่ะ ต่อไปคู่ที่สี่ ไปต่อ อ่ะ คุณลูกค้าชอบโทนไหน
เป็นตัวใหม่เลยอันนี้ตัวใหม่แบบ
เป็นตัวใหม่ยังไงบ้าง
ใหม่มากๆเลยคนละทรง
ใหม่มากๆยังไงบ้าง
คนละทรงจากเมื่อกี้เลย
คนละทรงจากเมื่อกี้เลยนะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นแบบ มีไร่สีแล้วก็เป็นส้นที่เขาเล่นส้นนะคะพี่รุ้ง อันนี้เป็นแบบเล่นส้นแล้วก็จะมีสีมีทั้งหมดสองสีนะคะ มีสีขาวกับสีดำขาวนะคะ ตัวนี้ตัวนี้เซลล์เหมือนกันค่ะพี่ลุงทุกคู่ที่เราเอามานี่คือเซลล์
อ่ะ ทุกคู่ที่เอามาคือเซลล์
ใช่เราลดให้เลย เฉพาะในไลฟ์สดนะคะลดให้เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้น
เรา เฉพาะในไลฟ์สดเท่านั้นนะจ๊ะคุณลูกค้าเอามาดูสีดำย้ำว่าอันนี้เป็นเบาจีรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ
ลูกค้าคะมัน
ยังไงยังไงยังไง
เบา มันเบามากๆเบายิ่งกว่ากล่องนมกล่องหนึ่งขนาดสิบบาทหนึ่งจริงๆเบามาก
มันเบามากๆ โอ้ยจริงๆเหรอ
จริงๆ มันเบาจริงๆพี่ลุงใส่แล้วบินได้เลย
โอ้โห ตาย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  ใส่แล้วบินได้เอออันนี้ไม่มีไม่
ใช่ รองเท้าหรือนกคะเนี่ย
ลองใส่แล้วบินได้นะคะโอ้ยอ่ะฟังเอานะคุณลูกค้าอ่ะสวยๆจากรุ่นนี้เอาอันนี้เป็นแบบเรียบร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ เป็นแบบเรียบร้อยเลยอันนี้
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
อันนี้คนทำงานก็ใส่ได้ส่วนใหญ่นักศึกษา สีขาว
นี่อ่ะ คู่นี้นะคะก็มีตั้งแต่เบอร์นะคะคุณลูกค้า
มีตั้งแต่เบอร์สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดเหมือนกันอ่ะพี่ลุง
สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด
ให้ดูราคาเต็มเต็มให้ดูราคาเต็มเต็ม
โอ้โหคู่นี้หกเก้าเก้าคุณลดให้อีกเหรอ
ใช่ ลดค่ะอันนี้ลดนะคะ
เฮ้ยหกเก้าเก้าพี่ก็โอเคแล้วนะพี่จ่ายเลยนะเนี่ยแอน
อืม ลดเลยลดเลยหนูลดให้พิเศษเลยเฉพาะในไลฟ์สดเลยนะเนี่ย
เหรอจริงเหรอโอ้โหแล้วคุณคุณเอามือปิดไว้ทำไมอ่ะเอ๊ะทำไมนาฬิกาเราเหมือนกันเนี่ยคู่แฝด
จริงๆจริงๆหนูให้ลุ้นไงให้ลุ้น โอ้ตายแล้วของหนูมันลอกแล้ว อย่าเทียบ อย่าเทียบกันเลยมัน
เฮ้ยเอาเหรอ
มันไม่น่ารัก
เอาเหรอนาฬิกาลอกได้แต่เบาจิเราลอกไหม
ไม่ลอกไม่ลอกไม่ลอกไม่มีลอกไม่มีหลุด
รุ่นนี้ไม่มีลอกนะเบาจิเอ
อ่ะโอเคให้ดูราคาลดแล้วนะ
อ จะทันแทนเลขเก้าเลขเก้าเออเลขเก้าเลขเก้าเออ
อันนี้ให้ดูตัวหนึ่งก่อนนะคะ ให้ดูตัวหนึ่งก่อน โอเคต่อไป อันนี้ตัวที่สองนะคะ
โอ
ตัว้ที่สองเหลือจะเหลือ
ยลูกค้าหลับแล้วนะตอนนี้
จริงเหรออย่าเพิ่งหลับค่ะลูกค้าอย่าเพิ่งหลับ
หลอกเลยโอเคเอาสรุปขายเท่าไหร่สามสิบเก้าบาท
นี
เอาเหรออ๋อห้าร้อยสามสิบเก้าบาทจ้า
่
โอเคราคานี้โหโหสวยๆเลย
ลดแบบกระหน่ำ summer sale มาก
ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทคู่นี้จ้ะสีดำใครจะรับพิมพ์มาว่า
ลดประชดโควิดเลยพี่ลุง
ซี เอฟ ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทย้ำว่าสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดมีแค่หนึ่งคู่จำกัดแค่คนละหนึ่งคู่นะคะลูกค้าที่ ซี เอฟ ไปแล้วเปลี่ยนแบบได้เนาะ เปลี่ยนแบบได้แต่ว่าให้แค่คนละหนึ่งคู่นะคะเปลี่ยนแบบได้ไม่เป็นไรเปลี่ยนให้จบในไลฟ์สดอ่ะไปดูคู่ต่อไปจ้านี่นี่นี่มา
อันนี้เป็นแบบใหม่โอ้ยังยังไม่ไปตรงนี้
ยังไง ยังยังยังไม่ไปไม่ไปเออมีหลอกด้วยนะแม่ค้านะ อ่ะคู่นี้เป็นแบบเป็น
อันนี้สีขาวเป็นแบบเมื่อกี้เลย อันนี้สีขาว ขาวตัดเทาเล่นส้นตรงนี้ด้วย
ขาวตัดเทาดูพื้นให้หน่อย
นี่
ซี เอฟ อะไรเนี่ยสีดำห้าร้อยสามสิบเก้า สี่สิบเอ็ด
ตัวนี้เหรอคะ
คุณเพียงรักซี เอฟ ห้าร้อยสามสิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอะไรบ้าง
ตัวไหน
สีดำสีดำคุณแก้วแก้วมาโอเคแคปทันแล้วนะจ๊ะโอเคติ๊กหน้าจอหนูรับออเดอร์ด้วยลูกคุณเพียงรักหนึ่งคุณแก้วหนึ่งรับออเดอร์ด้วยลูก
สีดำไหนคะ
ติ๊กถูกใจให้พี่หน่อยคุณมินตาโอเคโอเคโอเคมีใครอีกมีใครอีกเนาะอ่ะโอเคอ่ะ
คุณคุณเพียงรักเหรอ
คุณเพียงรักรับไปแล้วแคปหน้าจอนะคะ ดีใจด้วยดีใจด้วยเอาขอบคุณคุณลูกค้าหน่อยอ่าเป็นก็คือเป็นผู้โชคดีได้เบลจิ หนึ่งเดียวคู่เดียว
ได้บาจิด้วย ใช่ แล้วก็ของแถมด้วย
อะไรนะ คุณคุณเพียงรักระบุสีให้หน่อยจ้ะคุณพี่เพียงรักระบุสีให้หน่อยคุณคุณแก้วอ่า ซี เอฟ ถูกต้องนะคะอ่าระบุราคาแล้วก็ระบุสีแคปหน้าจอด้วยเนาะแคปไม่ทันบอกนะจ๊ะเดี๋ยวย้อนให้โอเคตอนนี้เราถึงคู่ไหนแล้วจ๊ะ
คู่นี้ค่ะ คู่นี้
คู่นี้อ่ะมา
ยังอยู่ที่คู่นี้อยู่
ยังอยู่ที่คู่นี้อยู่อ่ะ
ทุกคู่ของเราจะมีระบายอากาศทุกตัวเลยนะคะ ลูกค้าไม่อับแน่ๆไม่อับชื้นแน่ๆอืมเย็นด้วยนะคะ
เอ๊ะหรอรองเท้าหรือบ้านเนี่ยมีช่องระบายอากาศด้วย
เดี๋ยวเผลอๆจะติดแอร์ด้วย
เย็นด้วยนะคะเพอเพอเย็นเหมือนติดแอร์สีดำจ้าคุณพี่เพียงรักสีดำรับออเดอร์ลูกรับออเดอร์นะโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเฮ้ยเราแถมเก้าอี้ให้ลูกค้าไหม เอาไหม ดีค่ะปล่อยเป็นเก้าอี้ให้เลยเนาะ
ได้
เซอร์ไพรส์อีกแล้วอ่ะคุณเพียงรัก
หนูอยากรู้ว่าลูกค้า
กับคุณ
เอฟ ข้างไหนเนี่ย
นุ้ย <laughs> คุณเพียงรักขายังไม่ได้ระบุข้างมาซ้ายหรือขวาคุณพี่ แม่ค้าจัดออเดอร์ไม่ถูกเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะแถมข้างไหนเออคุณเพียงรักขา
หนูจะได้แถมถูกไง อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย
แซวเล่นแซวเล่น โอเคอะคู่นี้คู่นี้คุณลูกค้าขาราคาอยู่ที่ห้าร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะสีขาวนะคะคุณแก้วระบุข้างที่
ใช่ค่ะ
F ด้วยนะจ๊ะ F ซ้ายหรือ F ขวานะคะ
ใช่
อะคู่นี้ใคร อะต่อนะจ๊ะเอาข้างซ้ายแถมข้างขวาได้ไหมไหมคะติดไหมติดไหมไม่ติดไม่ติดเออรับเก้าอี้ไปด้วยนะคะเอาลูกค้าน่ารักมากเลย
ค่ะได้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 ไม่ติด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 อะไรเลย มีให้เลือกสีด้วยนะคะเก้าอี้ มีสีให้เลือก
มีให้เลือกสีด้วยนะคะดีใจดีใจใครใครไม่กล้าเท่าเรานะคะซื้อรองเท้าแถมเก้าอี้เอ
ระหว่างสีเหลืองกับ ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
อได้รองเท้าสวยๆไปใส่ได้เก้าอี้
ใช่น่ารักน่ารักเก้าอี้น่ารักใช่
ไปนั่งเออโอเคโอเคเอาไปต่อจ้ะแบบถัดไปจ้าอ่ะ
โอเค อันนี้เป็นแบบเสริมส้น
เป็นแบบเสริมส้นเป็นสีดำสุภาพเรียบร้อย
แบบนี้อันนี้สีดำแบบนี้ใส่ทำงานก็ได้
ใส่ทำงานก็ได้ใส่เที่ยวใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายขอจับหน่อยพื้นเหนียวไหมคุณตีนตุ๊กแกไหม
นี่ เสริม ใช่ใช่ค่ะ ไม่เหนียวค่ะ แต่
ยึดยึดติดดี
อยู่กับมือเรามันไม่เหนียวค่ะ แต่กับพื้นอ่ะมันยึดใช่
ใช่ อ๋อ อ๋อ โอเคโอเคผ้าราคายังไง
ดูที่คนขายก็พอคนขายก็ใส่
เออคนขายก็ใส่นะคะ
ใส่ใส่ทั้งหมดเลยนะคะ ในล็อกนี้ลูกค้ามั่นใจได้เลย
เออมั่นใจได้
เพราะขายเองใส่เองซื้อเองด้วยค่ะ
ขายเองใส่เองซื้อเองนะคะ
นักเลงพอ
นักเลงพอนะจ๊ะ
ก็อยากมีคนซื้อให้อยู่นะคะ
ก็อยากมีคนซื้อให้อยู่นะคะเอา เอาใครจะ
หยอดหยอด
คุณอะไรนะคุณจันแก้วโอ้คุณจันแก้ว
อันนี้ของเราดำจะตัดกับเส้นเทาแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บสวยๆแบบนี้เลย
เย็บ สวยๆนี
นี่
่
สวยนะคะลูกค้ามีโลโก้อย่างนี้ด้วย
โอเคโอเค
น่ารักน่ารัก
เบาจิ เออสายเขาจะเป็นแบบสายแบบไม่ต้องมัดก็ได้ไม่ต้องไม่เขาเรียกอะไรนะอ่าไม่ต้องไม่ต้องมัดอะเนาะเออเป็นรุ่นใหม่แบบไม่ต้องมัดก็คือเก็บสายได้เลยเนาะใช่ไหมพี่เข้าใจถูกนะอ่าข้างหน้าตรงนี้เป็นหนังอย่างนี้ตัดสีเทาเป็นเส้นนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อันนี้จะมีทั้งหมดสามสีนะคะ ลูกค้า
สามสี่จ้า
นี่อันนี้คือสีแรกนะคะสีแรก
อ่ะสีดำสีดำใครจะรับรุ่นนี้ ซี เอฟ สี่เก้าเก้ารุ่นนี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าคุณลูกค้าขามี
ลดเหมือนกันนะคะ ลูกค้าลดเหมือนกันนี่
อ่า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 
อันนี้ราคาปก่ตินะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นี เออ
ถ้าวันนี้ในไลฟ์สดเลยลูกค้ารับ
จ้า
ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อุ้ย
บาทนะคะ
อ่านี่สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ดจำกัดคนละหนึ่งคู่เท่านั้นนะจ๊ะ
ใช่ ค่ะ
มีสีดำอ่ะสีต่อไป
แล้วก็ สีต่อไปค่ะ
นี่
สีต่อไปคือนี่ อันนี้น่ารักสีสวยสีแบบ
สีสวย
มีสีเขียวตัดด้วยอันนี้สวย
สีเขียวตัดด้วยอ่ะอ่านี่
อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีรูระบายโอกาส โอกาส <laughs> รูระบาย
รูระบายโอกาสให้ด้วยทุกคู่จะมีแต่ระบายอากาศรุ่นนี้เราเพิ่มช่องระบายโอกาสให้อีก
ใช่ค่ะ
ช่องระบายโอกาสโอกาสในการทำอะไรคะ
คู่เดียวนะคะลูกค้า ระบายโอกาส ระบายอากาศ
มีคู่ระบายโอกาสให้เออนี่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 เออเสริมส้นให้นะคะเสริมส้นให้อ่ะราคา
เอาละเริ่มละเริ่มละเริ่มลิ้นพันกันนิดนึง
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครจะรับคู่นี้พิมพ์มาว่า
นี่
ซี เอฟ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท slash size แล้วก็ระบุสีมาด้วยนะจ๊ะ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะลูกค้าสีขาว
ขาวจ้ะสีขาวมีขาวมีดำอ่ะเลือกหน่อยหนึ่งอ่านี่
อันนี้สีดำล้วน อันนี้สีขาวค่ะ
นี่ประมาณนี้อ่ะ
ประมาณนี้สีต่อไปเลยค่ะ
ไปคู่สุดท้ายแบบสุดท้ายโอ้โหอันนี้แหละพระเอกของงานเลยคุณเข้าใจเอามาเลือกเนาะ
สวยมากลูกค้าใช่ค่ะ
คุณให้ปล่อยทีหลังเลยเหรอ
ที่รักเลยค่ะให้เป็นนางเอกเลยคู่นี้
ปล่อยทีหลังเลยนะ ให้เป็นนางเอกของงานนี้เลยโอ้โหเป็นยังไงจ๊ะคุณลูกค้า
นี่ อันนี้ ลูกค้าหน้าร้านชอบถามหาเยอะ
ลูกค้าหน้าร้านชอบถามหาเย่อะ
ใช มาปุ๊บหมดเลยใช่ค่ะ
มาเท่าไหร่ก็ไม่พออ๋อนี่รุ่นนี้มาเรื่อยๆใช่ไหม
มาเรื่อยๆค่ะมาตลอดเลยเพราะลูกค้าชอบถามหาตลอดเลย
อ๋อมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆลูกค้าชอบถามหาซื้อไหมซื้อไหม
ซื้อเหรอ
ซื้ออยู่นะ
ซื้อนะ
ซื้ออยู่นะเออซื้ออยู่นะ
ซื้อนะ อืม <laughs> เราคุยกันสองคนจะไม่รู้
อ่ะคู่นี้ก็เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้สี่เก้าเก้าเหมือนกันค่ะลูกค้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่ลูกค้าดูสีนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งหมดสามสี จะมีสีขาว สีเทา แล้วก็สีดำค่ะลูกค้าตัดกันไป
อือฮึ นี
สวย
่
นี่
เสริมส้นให้นะคะ
ระบายโอกาสเหมือนกันค่ะลูกค้า
ซูมซูมช่องระบายโอกาสนิดนึงไม่ค่อยเห็นนะนี่สีดำแต่มีนะมีมีมีถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วไม่เจอช่องระบายโอกาสตีกลับมาให้เรา
อันนี้ อันนี้จะรูใหญ่กว่าระบายอากาศ นี่กลับเลยค่ะ เดี๋ยวเจาะให้ใหม่ตรงนั้นเลย
เดี๋ยวเราเจาะรูระบายโอกาสให้
<laughs> ถ้าคู่อื่นจะเป็นระบายอากาศ อันนี้ระบายโอกาส
เอ
ค่ะลูกค้า
อระบายโอกาสเย็นฉ่ำทั้งเท้าเลยนะคะ
เย็นมาก ไม่มีอับค่ะ ลูกค้าไม่อับชื้นแน่นอนเชื่อเลย
ไม่มีอับชื้นค่ะกับเบาจิเออโอเคคู่นี้สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทใคร
มั่นใจได้ นี่ อ่า
เอฟ คู่นี้น้องแอนจะเต้นให้ดูหรือเปล่า
อุ๊ยตายแล้ว จะดีเหรอพี่รุ้ง
เมื่อเมื่อกี้น้องน้องตาลก็สู้ตายเลยนะลูกค้าเอฟ
จริงเหรอ
ปุ๊บเต้นปั๊บเลยอย่างนั้นเลยเฮ้ยอันนี้ยังไม่เต้นเลยอ่ะเออ
จริงเหรอ อื ม
อ่ะ โอเคโอเค คู่นี้เอาให้ถ้าถ้าให้เชียร์เชียร์คู่นี้เนาะสวยสุดเลยนะเนี่ยในในสายตาพี่นะ
คู่นี้เลยอะ คู่นี้เลย
อ่ะ สวยๆเบาๆสีชมพูนี่เนาะ
แต่หนูว่าสีชมพูนั้นก็น่ารัก ใช่
อ่านี่นี่นี่คู่นางเอกคู่นางเอกโอเคค่ะประมาณนี้เนาะ
ลูกค้าถามในเพจว่ามีลำลองแบบสวมแบบนี้
อ่ะฮะแล้วพี่ต้องตอบ
ลองให้ลูกค้าดูว่าใช่ไหมแบบนี้นะ
ในไหนวะ เอาลูกค้าดูไลฟ์สดเหรอ
ลูกค้าเขาลูกค้าอยู่ในไลฟ์สด
อ๋อโอเคจ้านี่จ้า
เขาถามอยู่ในไลฟ์สด
เอออ่ะ คุณอะไรเนาะเห็นไหมคุณลูกค้า
คุณอะไร
นี่แหละลำลอง
คุณ ชื่อคุณ
คุณอะไรเขาชื่อคุณอะไร ที่ดูอยู่ในไลฟ์สด
มีลูกค้าหนึ่งท่านทักมานะคะ
จ้าจ้า
ว่าอยากดูลำลองแล้วเรา
อ่า
แล้วเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ทักลูกค้าโอเคอะ
ยัง
จ้ะถูกใจไหมจ๊ะคุณลูกค้าที่ดูลำลองอยู่ยังไงตอบตอบคอมเมนต์หน่อยเนาะว่าโอเคไหมเท่าไหร่นะสองร้อยห้าสิบเก้าบาทรองเท้าลำลองยี่ห้ออะไร
หรือจะทักมาในเพจส่วนตัวก็ได้นะคะ
ได้ทักมาในเพจส่วนตัวก็ได้อะให้เบอร์แม่ค้าหน่อยไหมเราเผื่อลูกค้าสนใจ
ไม่ เอาไปใส่
มีลำลองแบบสวมไหมคะ ชื่ออะไรวะ
อุ๊ย
มันนี่ ภาษี
ไม่เอาวะ
คุณอะไรคุณอะไร
นี่ไงเขานี่เขาถามหารองเท้าลำลอง
คุณสัสิเหรอ
เออ มีรองเท้าลำลองแบบสวมไหม
F สองคู่อุ้ยมีคน F หน้าร้านสองคู่ด้วย
เขาถามว่ามีลำลองแบบสวมไหมคะ นี่คนนี้
คุณ มูนี่มูนี่ มูนี่คุณมูนี่นะคะ
ของเราขายดีอยู่แล้วค่ะ
โอเค สองร้อยห้าสิบเก้าบาทสองร้อยห้าสิบเก้าบาทนะจ๊ะให้คุณมูนี่ดูเนาะอะยังไงเดี๋ยวลูกค้าทักมาต่อเนาะอ๋อโอเคประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าก็สินค้าราคาพิเศษย้ำว่าเบาจินะคะจำกัดให้ ซี เอฟ ท่านละหนึ่งคู่เท่านั้นนะคะก็ราคานี้นะคะวันนี้นะคะ
ลูกค้าจะดูของแถมไหม ของแถมมีสอง
เอาให้ อ่ะอ่ะโชว์โชว์โชว์อ่ะ
อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ
อ่ะแถมให้สอง
อันนี้รูปอะไรเอ่ย
แถมให้ทุกคนเลยนะคุณลูกค้าที่ ซีเอฟ นะคะ
พี่น่ะ คุณมินตาคะ อันนี้รูปอะไรคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ย อันนี้รูปอะไรเอ่ย รูปเสือค่ะ
ยีราฟยีราฟ
ยีราฟค่ะ
อ่ะโอเคค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ F วันนี้ในไลน์นี้รอบนี้ทั้งหมดสี่คู่หรือห้าคู่นะหนูทั้งหมดห้าคู่ให้ให้แถมแถมเก้าอี้ไปด้วยนะจ๊ะคุณลูกค้าโอเคค่ะแล้วก็แถมอีกข้างด้วยเนาะ โอเคโอเคสำหรับไลฟ์สดรอบนี้พวกเราลาไปก่อนเนาะโอเคค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับแผนกดีพาร์ทก็เดี๋ยวเราจะหาสินค้าพิเศษพิเศษเนาะมาโชว์ในไลฟ์สดเป็นระยะระยะทุกวันเลยแหละโอเคค่ะวันนี้น้องแก้ว น้องแอน
ค่ะ
ลาไปก่อนขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าเรามานะคะวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ